ยังเอาอย่างนี้เตะใช่ไหมมันยังโดนส้นอีก พยายามเตะขึ้นอย่างนี้ดิได้หน่อย อ้าว เฮ้ย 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องไอนะครับเสื้อดำน้องป้อน บาร์เซโลนานะครับอ่า วันนี้นะครับจะมาทำหัวข้อเกี่ยวกับการ ฝึกเตะกลางขานะครับสำหรับน้องไอซ์ซันแบ็กนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นน้องไอซ์ซันแบ็กแต่ว่า จะมาฝึกม้วนนะครับ อ่าก็คือน้องไอซ์ในคลิป ที่แล้วก็คือการฝึกข้ามขาเนาะก็คือข้ามขาได้แล้วแต่ขายังไม่กางวันนี้เราเราใช้ อ่าน้องที่จริงๆเลยนะครับอ่าที่กางขาไม่ได้จริงๆเลยมาฝึกนะครับแล้วก็ น้องป้อนนะครับซึ่งกางขาได้แล้วนะครับก็จะมาสาธิตให้ดูด้วยนะครับอ่าแต่น้องป้อนนี่จะถนัดซ้าย น้องไอจะถนัดขวานะครับอ่า ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะอ่า การเตะ การเตะอ่าให้น้องไอเตะให้ ให้น้องไอเตะให้ดูก่อนนะครับว่าน้องไอ งอขายังไงนะครับมีน้องๆหลายๆคน ทักเข้ามาถามบ่อยมากเลยนะครับว่าไม่กางขาเพราะว่าการกางขาสำหรับมือใหม่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ อ่า ฝึกแล้วมันเป็นยากแต่สำหรับคนที่มีพรสวรรค์บางทีก็อาจจะไม่นานนะครับอาจจะเป็นเลยแป๊บเดียว อ่ะดู ดูน้องไอซ์ก่อนนะครับนี่คือการเตะที่งอขานะครับอ่ะ ลองม้วนนะครับการฝึก อ่า อันนี้คือ น้องไอซ์ก็คือฝึกม้วนในขั้นแรกก็คือการข้ามขาแต่น้องไอซ์จะข้ามขาได้สูงละ เริ่มข้ามขาได้สูงละแต่ขายังไม่ยืดออกเนาะอ่าขายังไม่ยืดออกอ่ะอย่างป้อนนี้ขายืดออกแล้วป้อนเตะให้ดู เมื่อกี้เป็นงอขานะครับ อ่ะ ก่อน
เสร็จแล้ว
อ่าเตะเลย อ่า อันนี้ก็คือ น้องป้อนนะครับ อายุเท่ากันเนาะเพื่อนกันอายุสิบเจ็ดทั้งคู่นะครับแต่ น้องไอซ์จะถนัดซันแบ็กน้องป้อนถนัดม้วนมาตั้งตั้งแต่แรกแต่ จะมาสอนน้องไอซ์ให้ม้วนเป็นด้วยนะครับอ่าก็ช่วยกันนะครับอ่า อันดับแรกนะครับ อ่าให้พยายามนะครับ อันดับแรกนะครับคือเมื่อกี้ตะกร้อ ตะกร้อมันจะอยู่ต่ำนะครับอยู่ในระดับที่งอขานะครับอ่ะ แอดมินจะให้เพิ่มความสูงขึ้นนะครับเพิ่มความสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้น้องไอซ์ ได้ก้าวขยับมาทางนี้เออ มาทางนี้ขยับมาทางนี้ ไม่ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยไอซ์ถอยมานี่ เออเดินมานี่อีกตะกร้อมานี่เออ ตอนแรกตะกร้อจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ตะกร้อจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราเข้ามาแล้วมันจะบังคับให้ขาเรางออยู่แล้วครับเพราะว่ามันต่ำเราลองเอาขึ้นประมาณศีรษะอ่าเพิ่มขึ้นประมาณศีรษะนะครับ อ่า คนที่ฝึกนะครับอ่าให้เหนือศีรษะเล็กน้อยนะครับให้ฝึก ให้ฝึกตรงนี้เลยนะครับอ่า ช้าๆนะ พยายามเตะเตะ เตะใช่ไหมเตะขึ้นไปกลางขาแล้วเหวี่ยงออกอย่างนี้เลยอย่าอย่าไปงออย่าไปงอแบบนี้นะ ให้เตะ กลางขาไปอย่างนี้ อาจจะได้แคบแต่อาจจะได้ไม่กว้างมากแต่ว่าก็ให้กลางไปอย่างนี้ อ่าหมุนไปเลย หมุนไปเลยหมุนเป็นกังหันไปเลย เอ้ย ยังงออยู่นะทำไม งอขานะครับยังงออยู่อ่าเพราะน้องฝึกใหม่นะครับแต่ว่าก็โดดได้สูงนะครับเมื่อกี้โดดได้สูงมากแต่งอไม่กล้าเหยียดออกตะกร้อขึ้นอีก อ่า ตะกร้อขึ้นอีกอ่ะลองลองอีกดิ เตะเนี่ยเตะเตะขาเนี่ย ไอ้ไอ้ไปเตะไอ้ยังเอาอย่างนี้เตะใช่ไหมมันยังโดนส้น พยายามเตะขึ้นอย่างนี้ดิ เตะขึ้นนะเตะขึ้นมาอย่างนี้ ทิ้งขามาเลยปกติไอ้ไปอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ขึ้นไปอย่างนี้หน่อยเฉียงเฉียงขึ้นไปหน่อย เอา เฮ้ย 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 ได้เฉยเลยครับอ่าได้เฉยเลยอ่า ไอ้ไม่เคยเตะได้สูงขนาดนี้นะครับรอบนี้รอบแรกเลยเตะได้เต็มเท้าด้วยแล้วขากลางเลยนะแต่ว่าสังเกตนะครับว่าพอขากลางเสร็จปุ๊บขาซ้ายเรามันจะกดขานี้มันจะขาขวาเราจะกางขึ้นไปข้างบนขาซ้ายจะกดลงตอนแรกที่ขางอขาขวาจะเอ้ขาซ้ายจะขึ้นสูงแต่ขานี้ก็จะงออยู่แต่ตัวเนี้ยคือไอ้
ใช่
ขึ้นไปเตะเสร็จขานี้จะลงแล้วก็ขานี้ขึ้นไปเตะขาขวาขึ้นไปเตะแล้วตัวจะเอ็นลงเล็กน้อย มันจะทำให้ขากลางลงเอ้ยกลางออกเออทำไม จะมีลูกเดียวหรือเปล่านะครับวันนี้รอดูอีก อ่า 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 ขึ้นไปอีกเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าระดับหัวมันมันมันขาไม่กลางเอาขึ้นไปอีกนิดนึงถอยไปอีก ถอยขึ้นเออยกยกไม้ไว้ยกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกนิดนึง ลอยเหมือนเดิมนะแล้วพลิกเหมือนเดิมนะพลิกเหมือนเดิม
ทำท่าเลยจำท่าเดิมเลย
อ่าจินตนาการเหมือนเดิม หนึ่งสอง
รีบมันรีบมันรีบ
หนึ่งสองไป เออ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่แต่ขาเริ่มกลางแล้วครับแต่ว่ายังลากขานะมีเสียงลากขา น้องๆที่ฝึกใหม่นะครับจำไว้เลยนะครับทุกคน ลากขาแรกๆเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันทีหลัง ขออีก ขออีกเอาขึ้นไปอีกอ่า ขึ้นอีกนิดนึงเออนี่แหละ กระโดดลอยใส่เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องรีบกระโดดจำจินตนาการเหมือนเดิมจินตนาการเหมือนเดิมแล้วก็กระโดดลอยขึ้นไปเตะทวงขาไปเลยแล้วก็พลิกตัวไปเลย หนึ่งสอง เออ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วดีได้แล้ว
เออ เริ่มได้แล้ว อ่ะ วันนี้นะครับประสบผลสำเร็จ ครั้งแรกแต่ลูกลูก
มันมันต้องออกกล้องมันต้องออกกล้อง
ลูกแรกกว้างมากเลยนะครับลูกแรกนี่จะกว้างเลยเนาะ
ใช่กว้าง
ลูกแรกกว้างและสูงลูกสองก็รองลงมาลูกสามนี้เริ่มต่ำเหมือนกำลังไม่ค่อยมีนะครับแต่ แต่ไอ ต้องให้น้องฝึกบ่อยๆนะครับต้องให้น้องฝึกบ่อยๆ อ่าเพราะว่าถ้าน้องกางขาแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องไอซ์หรือว่าน้องๆทุกคนที่ฝึกอยู่นะครับถ้ากางแล้วอย่าทิ้งนะครับบางทีอาจจะลืมท่าได้เราพยายามฝึกบ่อยๆแรกๆกางขาออกเราฝึกจะเจ็บนะครับอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อตรงไอ้ขาขวา ตรงรอบขาเรานะครับเพราะว่ามันเป็นการ บิดเตะแบบแนวใหม่ของเรานะครับอ่าเอา เอาอีกลูกหนึ่งเอาอีกลูกหนึ่ง เอาอีกลูกหนึ่ง อ่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวก่อนนะเอาอีกสองลูกดีกว่าเนาะเอาช้าๆนะสองลูกนะ
ช้าๆต้องรีบ
อ่า เออ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าอ่ะมาจะถามน้องไอซ์ไอซ์มานี่อ่ะ ตอนแรกที่ลูกแรกเลยที่ได้เราจินตนาการยังไงเวลาเราขึ้นไป อ่า
ขึ้นขึ้นไปแล้วก็เหยียดเหยียดออก
เหยียดเหยียดออกเลยใช่ไหม
เอาเหยียดออกเลย
เหยียดออกเลยแล้วยังไง เตะไป
เตะไป
แรงไหมเต็มแรง
ครับ
เตะไปเต็มแรงแล้วก็พลิกตัว
ครับพลิกตัวไม่ต้องกลัวเจ็บ
พลิกตัว ไม่ต้องกลัวเจ็บ
เพราะมีสนามหญ้า
อ่าเพราะว่ามือเรามันจะลงช่วยนะครับเจ็บ
ครับ
เจ็บมืออ่ะ
ครับ
ก็คือบอกว่าพยายามเตะไปไม่ต้องค้างไว้นะครับคือน้องๆเตะไปแล้วอย่าหยุดนะครับคือเตะถ้าเยียดเหยียดเหยียดขาออกก็คือถ่วงไปเลยครับเตะ ถ่วงไปแล้วก็พลิกตัวเลยยังไงมือเราก็ต้องพลิกมาเสร็จมือเราจะลงช่วยอยู่แล้วครับก็เน้นนะครับให้ ทำในสนามหญ้าที่
นุ่ม
สามารถ นุ่มๆนะครับเผื่อมีเข่ามีอะไรเราไป
กระแทกอะไร
ขูดหรือว่ากระแทกขูดกับปูนหรือว่าอะไรมันมันเจ็บครับให้หาที่นุ่มๆอ่ะขออีกลูกนึงก่อนปิดคลิปวันนี้ โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำวันนี้แล้วจะทำเดี๋ยววันหน้าจะมาถ่ายคลิปอีกนะครับว่าจะยังทำได้อยู่ไหมแต่วันนี้เหมือนมาเต็มร้อยครับเอาขึ้นอีก อ่า อ่า อ่าขึ้นไปอีกนิดนึงอ่า กระโดดใส่เลยนะกระโดดใส่เลย เออเอาลากขาไม่เป็นไรอ่ะโอเคนะครับที่มาฝึกกับน้องไอซ์นะครับสรุปนะครับสรุปเทคนิค
ได้
เล็กน้อยนะครับในตะกร้ออินดี้ตะกร้อบ้านๆของเรานะครับที่ให้น้องไอซ์ฝึกตอนแรกที่น้องไอซ์ไม่ยืดขาก็คือ ความสูงมัน มันต่ำ
ดำ
หนึ่งความสูงมันต่ำสองเพิ่มความสูงขึ้นเพิ่มความสูงขึ้นแต่น้องไอซ์ก็ยังกระโดดสูงแต่ขาก็ยังไม่เหยียด พอทีนี้ เราลองเอาตะกร้อขึ้นไปให้มันเกือบสุดมือเนาะเมื่อกี้เนาะอาจจะสุดมือเฉียงๆแบบนี้นะครับของแอดมินนะทีนี้พอสุดมือปุ๊บน้องไอซ์ปรากฏว่าให้น้องไอซ์กระโดดขึ้นไป
เตะได้
กระโดดขึ้นไปแล้วเตะปล่อยตัวไปเลยปล่อยขาปล่อยตัวไปเหวี่ยงไปให้มัน ตามรอบเลยปรากฏว่าทำได้นะครับแต่ ยังตะกุกตะกักอ่าแต่เป็นท่าเริ่มสวยแล้วครับอ่าและจากนี้ก็คือการฝึกถ้าอยากให้สวยก็คือการไปฝึกไปพัฒนานะครับจะเตะหงายท้องจะเตะ อ่าตีลังกายังไงก็แล้วแต่ก่อนอื่นต้องกางขาให้ได้ก่อนนะครับอ่าแต่บางคนมาถึงฝึกไม่นานเนาะบางคนฝึก หนึ่งเดือนหรือสองเดือนเหมือนบางคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วเขาก็ฝึกเร็วบางคนฝึกหกเดือนบางคนฝึกหนึ่งปีซึ่งอายุการฝึกของแต่ละคนหรือว่าเวลาในการฝึกมันแตกต่างกันและความสามารถมันแตกต่างกันครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ขยันนะครับได้แน่นอนครับเหมือนน้องไอซ์ครับทำมาสามคลิปแล้วครับคลิปนี้ กางขาได้แล้วครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ อ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอา น้องไอซ์มา ฝึกเตะเหมือนเดิมแล้วก็ให้ น้องป้อนโชว์นะครับในคลิปถัดไปเลยครับในคลิปวันพรุ่งนี้เนาะอ่าช่วงนี้ก็อ่าอยู่ในช่วงเก็บตัวโควิดนะครับก็มาสนามกันแค่ สามคนนะครับอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เค